จะเป็นยังไงจ้าฮิตเลอร์ผู้โหดเหี้ยม ข้ามเวลามายังปัจจุบัน เรื่องราวเริ่มต้นที่เบอร์ลิน ในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ฮิตเลอร์กำลังบ่นกับคนสนิท ว่าท่าทำความเคารพเก่าเนี่ย มันโคตรจะน่าเบื่อเลย เขาเลยสั่งให้คนสนิทของเขาคิดท่าใหม่ๆบ้าง จะเป็นยกมือทักทายหรืออะไรก็ได้ ตอนนี้ฮิตเลอร์รู้สึกเบื่อหน่าย เขาทำลายทุกฐานที่มั่นของศัตรูจนแทบจะครองโลกได้อยู่แล้ว เยอรมันในตอนนี้แทบจะเรียกได้ว่าไร้เทียมทาน ในเวลาต่อมาฮิตเลอร์ก็ฟื้นขึ้นมาที่ไหนก็ไม่รู้ บนท้องฟ้าไม่มีเครื่องบินรบอยู่เลย ทั้งที่เป็นช่วงที่สงครามกำลังดุเดือด จู่ๆก็มีลูกบอลกระเด็นมาใส่เขา ฮิตเลอร์ลุกขึ้นมาและได้เจอกับเด็กน้อยสามคน เด็กๆถามว่าเขาโอเคไหม ซึ่งตอนแรกฮิตเลอร์ก็โกรธที่ไอเด็กสามคนนี้ไม่เคารพผู้นำสูงสุดอย่างเขาเลย แต่คิดไปแล้ว เด็กพวกนี้ก็เป็นอนาคตของชาติ เขาเลยแค่ถามว่าที่นี่มันคือที่ไหนของเยอรมันกัน ในเวลาเดียวกัน นักข่าวก็กำลังถ่ายทำรายการอยู่ แถมนั่นมันก็ถ่ายติดฮิตเลอร์ไปหน่อยหนึ่งด้วย ฮิตเลอร์หยิบหมวกขึ้นมาใส่ เขาต้องรีบไปฐานที่ใกล้ที่สุดก่อน ถ้าเกิดศัตรูมาเจอเขาเข้า มันคงไม่เป็นการดีแน่ แต่เมื่อเดินออกมาสักพัก เขาก็ต้องแปลกใจ เขาเห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังขี่ยานพาหนะแปลกที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แถมพอเดินต่อมา ผู้คนก็มารุมและใช้ก้อนอะไรเหลี่ยมๆไม่รู้มายิงแสงใส่เขา ฮิตเลอร์เจอรถคันหนึ่งขับผ่านมา เขาจึงสัมผัสมัน เขาคิดว่าเขาอาจหลับไปหลายปีก็ได้ วิทยาการทางทหารของเยอรมันมันช่างก้าวหน้าจริงๆ มีแต่อะไรที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งนั้น ฮิตเลอร์เดินเข้าไปถามชายคนหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ชายคนนั้นกลับมาลากเขาไปถ่ายรูปด้วยซะงั้น พอคนแรกถ่ายได้ คนต่อๆมาก็เข้ามาขอถ่ายรูปกับเขาแบบไม่หยุด ฮิตเลอร์มึนงงกับแสงแฟลชของกล้อง เขาจึงรีบเดินหนีมาจากกลุ่มคนพวกนั้น ฮิตเลอร์เดินต่อมาเรื่อยๆ จนเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังคุยโทรศัพท์ เขาจึงถือโอกาสเข้าไปถามว่านี่มันคือปีอะไรกัน แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับกลัวและฉีดสเปรย์พริกไทยใส่เขา แต่มีหรือที่ไอ้ของพันนี้จะทำอะไรเขาได้ มันทำได้ ฮิตเลอร์ถึงก็เดินร้องไห้แสบตาหนีไป แต่ด้วยความเป็นผู้นำสูงสุด เขาก็ต้องแกล้งทำเป็นปกติ ฮิตเลอร์เดินมาชนกับแผงขายหนังสือเข้า และเขาก็ถึงกับช็อก ไม่รู้ว่าปีนี้คือปี สองพันสิบสี่ และเขาก็สลบไป ตัดมาที่บริษัทแห่งหนึ่ง นักข่าวถูกไล่ออกเพราะมัวแต่ทำข่าวที่ไม่น่าสนใจ เขาพยายามขอร้องว่าเขาจะหาอะไรเด็ดๆมาให้ได้ แต่หัวหน้าก็ไม่สน และโยนเขาออกไปจากบริษัท ฮิตเลอร์ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาถามว่านี่ปีอะไรกันแน่ แต่เจ้าของร้านหนังสือก็ยังยืนยันว่านี่คือปี สองพันสิบสี่ จริงๆ ตอนแรกฮิตเลอร์คิดว่าเจ้าของร้านคือศัตรู แต่เจ้าของร้านก็บอกให้เขาใจเย็นๆ และเอาของกินมาให้ ฮิตเลอร์ดมว่ามันมียาพิษไหม เพราะยังไม่แน่ใจ พอดูหน้าเขาดีๆแล้ว เจ้าของร้านก็ทักว่าเขานี่หน้าเหมือนฮิตเลอร์มากเลยนะ ซึ่งเขาก็รีบตอบว่าเขานี่แหละฮิตเลอร์ ระหว่างนั้นเขาเห็นหนังสือพิมพ์ภาษาอื่นอยู่แถวนั้น เขาเลยถามเจ้าของร้านว่านี่มันบ้าอะไรกัน เจ้าของร้านก็บอกว่ามันแปลกตรงไหน มีลูกค้าต่างชาติมาเที่ยวที่นี่เต็มไปหมด ไม่มีสิถึงจะแปลก ฮิตเลอร์เริ่มใจเย็นและดูข้อมูลจากหนังสือพิมพ์เก่าๆในห้อง และเขาก็ได้ค้นพบความจริงสุดช็อกว่าเยอรมันไม่ได้ชนะสงคราม ตัดมาที่นักข่าว เขากำลังนั่งเซ็งที่ต้องมาตกงาน นักข่าวเลยเปิดดูเทปล่าสุดที่เพิ่งถ่ายมา ระหว่างนั้นเขาก็สังเกตได้ถึงบางอย่าง เขาจึงกดหยุดวิดีโอแบบช้าๆ ในคลิปนั้นมันถ่ายติดใครบางคนที่เหมือนกับฮิตเลอร์แบบเป๊ะๆอยู่ด้วย กลับมาที่ร้านขายของ เจ้าของร้านบอกให้ฮิตเลอร์ไปช่วยงานบ้าง อย่ามัวแต่นั่งอู้ มีหรือที่จอมทัพสูงสุดจะยอมทำตามคำสั่งคนอื่น เขายอมทำ แต่ชุดของฮิตเลอร์มันเก่าและเหม็นมาก เจ้าของร้านเลยให้เขาเอาชุดไปซักที่ร้านซะก่อน แล้วค่อยกลับมาทำงาน หลังส่งชุดซัก ด้วยความที่ร้านไม่มีชุดทหารอื่นๆเหลืออยู่เลย ฮิตเลอร์เลยต้องเอาชุดอื่นที่พอมีในร้านมาใส่แทน พอกลับมาถึง เขาก็พบว่านักข่าวคนหนึ่งมาตามหาเขา เมื่อนักข่าวได้ดูหน้าเขาไกลๆ เขาก็ถึงกับตกใจ ลุงหนวดจิ๋มคนนี้หน้าเหมือนกับฮิตเลอร์อย่างกะแกะ นักข่าวเลยเสนอไอเดีย เขาอยากถ่ายสารคดีประมาณว่า จะเป็นยังไงถ้าฮิตเลอร์ได้มาเห็นโลกปัจจุบัน ซึ่งฮิตเลอร์ก็ยอม เพราะเขาอยากได้เงินอยู่พอดี และแล้วการถ่ายทำก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทั้งสองได้มาอยู่ที่โรงแรมเพื่อเตรียมตัว ซึ่งฮิตเลอร์ก็ถึงกับตกใจไม่ได้เห็นทีวี เขาไม่เคยเห็นอะไรที่วิเศษแบบนี้มาก่อน หลังจากนั้นนักข่าวก็ได้พาฮิตเลอร์ไปพูดคุยกับผู้คน ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับฮิตเลอร์กันบ้าง ระหว่างทางนักข่าวก็ถามว่าทำไมเขาถึงมีทรงหนวดแบบนั้น ฮิตเลอร์ก็บอกว่าเขาแต่งทรงหนวดสุดรักของเขาทุกเช้า และเจ้าหนวดสุด perfect นี่ มันก็เข้ากันได้ดีในเวลาที่เขาใส่หน้ากากกันแก๊ส ต่อมาทั้งคู่เดินทางไปที่ฟาร์ม ซึ่งระหว่างการสัมภาษณ์ฮิตเลอร์ก็ถูกหมาในฟาร์มกัดนิ้วเข้า เขาโกรธมากเลยแอบยิงปืนใส่เจ้าหมาตัวนั้น พอนักข่าวรู้ เขาก็ถึงกับหัวเสีย เขาต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับเจ้าของฟาร์มจนหมดตัว ในเมื่อไม่มีเงิน รายการก็ถ่ายทำต่อไม่ได้ แต่ว่าเขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา เขาเปิดร้านให้ฮิตเลอร์สเก็ตภาพเหมือน คนแถวนั้นก็สนใจ พอนอกจากได้เจอคนที่หน้าเหมือนฮิตเลอร์แล้ว พวกเขายังได้ภาพเหมือนกลับไปอีก มันทำเงินมหาศาลจนทำให้พวกเขาถ่ายทำสารคดีนั้นจนจบได้ นักข่าวกลับไปหาหัวหน้าและโชว์สิ่งที่เขาถ่ายมาให้ดู วิดีโอพวกนั้นทำยอดวิวได้มหาศาลบนอินเทอร์เน็ต ฮิตเลอร์เข้ามาพอดีและได้พบกับหัวหน้า แต่เขาก็ดูจะไม่ชอบพ่อหนวดจิ๋มคนนี้นัก แต่ระหว่างนั้นฮิตเลอร์ก็ได้เข้าไปคุยกับผู้บริหาร ผู้บริหารรู้สึกสนใจในตัวเขา ได้เสนอจะจัดรายการให้ นั่นถือเป็นโอกาสที่ดี นักข่าวจึงต่อรองกับหัวหน้า ถ้าไม่รับเขากลับเข้าทำงาน เขาจะพาฮิตเลอร์ออกไปทันที พอเป็นแบบนั้น หัวหน้าเลยไม่มีทางเลือก เขาเลยให้นักข่าวไปเป็นคนชงกาแฟ แล้วถ้ารายการเป็นไปได้ด้วยดี เขาจะเลื่อนขั้นให้ หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าโครไม เธอได้รับหน้าที่ให้มาสอนฮิตเลอร์ในการใช้คอม โครไมพยายามจะสมัครอีเมลให้ แต่อีเมลอดอล์ฟฮิตเลอร์ก็โดนใช้ไปหมดแล้ว ฮิตเลอร์โกรธมากที่โดนแอบอ้างชื่อ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เลยต้องใช้ชื่ออื่นไป ในที่สุดรายการก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่แทนที่ฮิตเลอร์จะพูดตามสคริปต์ที่เป็นมุกตลกทั่วไป เขากลับพูดนอกบทที่ได้รับ เขาได้รู้เรื่องทีวีมาบ้าง ทีวีคือสิ่งสุดยอดที่มนุษย์ได้สร้างขึ้น แต่มันกลับมีแต่รายการไร้สาระ แทนที่จะใช้มันในทางที่ดี มันไม่ได้ให้ความรู้อะไรเลย น่าจะทำให้เยอรมันมีแต่จะตกต่ำลงทุกวัน และเขานี่แหละจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงมัน ซึ่งพอก็พูดจบ ทุกคนก็ต่างปรบมือให้ด้วยความชื่นชอบ จากนั้นฮิตเลอร์ได้ออกรายการต่างๆมากมาย จุดประสงค์หลักของเขาก็คือการทำให้เยอรมันกลับมาเป็นประเทศที่สุดยอดอีกครั้ง จู่ๆ ตำรวจก็เข้ามาที่บริษัท หัวหน้าแจ้งความเพื่อจะเอาพ่อหนวดจิ๋มคนนี้ออกไป เขาบอกว่าการเอาคนหน้าเหมือนฮิตเลอร์มาออกรายการแบบนี้ มันอาจสร้างทำให้ประเทศแบ่งแยกเป็นสองฝ่าย หรืออาจเกิดสงครามอีกครั้งเลยก็ได้ แต่พอตำรวจเข้ามาดู ฮิตเลอร์ก็ไม่ได้พูดอะไรในเชิงนั้น ตอนนี้แกเป็นคนบ้าทีวี และอยากทำให้เยอรมันกลับมาดีเฉยๆ ตำรวจเลยทำอะไรไม่ได้และกลับไป จู่ๆ โครไมก็เข้ามา และเอาเรื่องที่ฮิตเลอร์ฆ่าหมาที่ฟาร์มมาให้หัวหน้าดู ซึ่งเขาก็ใช้สิ่งนี้นี่แหละกำจัดพ่อหนวดจิ๋มออกไปจากบริษัท ในรายการวันต่อมา พิธีกรได้ถามจี้ปมและเปิดคลิปที่เขาฆ่าหมา ฮิตเลอร์โกรธมาก เขาบอกว่าเขาจะทำแบบนี้กับพิธีกรเหมือนกันถ้าไม่หยุดพูด พอได้ยินแบบนั้น หัวหน้าก็ยิ้มแก้มปริ แผนการของเขามันเป็นไปได้อย่างสวยงาม หลังเหตุการณ์ในวันนั้นออกหนังสือพิมพ์ ผู้บริหารก็ถูกไล่ออก และหัวหน้าก็ได้ขึ้นมารับตำแหน่งแทน พอตกงาน ฮิตเลอร์ก็ต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านนักข่าวแทน ระหว่างนั้น เขาได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับตัวเขา และพอได้ตีพิมพ์ มันก็กลายเป็นหนังสือขายดีอันดับหนึ่งทันที สามเดือนต่อมา หลังฮิตเลอร์ไม่ได้ออกรายการทีวีของบริษัท ยอดการรับชมของช่องตกลงจนแทบไม่มีคนดู หัวหน้าไม่มีทางเลือก เขาจึงไปตามง้อนักข่าวและฮิตเลอร์ให้กลับมาออกรายการ วันต่อมา ฮิตเลอร์กับนักข่าวได้ไปบ้านของโครไม ตอนนั้นเองย่าของโครไมก็เห็นและจำหน้าของฮิตเลอร์ได้ เธอเป็นชาวยิว เธอรีบเข้าไปด่าฮิตเลอร์ด้วยความโกรธ พี่น้องของเธอถูกฆ่าไปมากเพราะคำสั่งของเขา ระหว่างทางกลับ ฮิตเลอร์ก็ได้บ่นเรื่องชาวยิว ความเกลียดชังที่มีของเขามันยังไม่เคยหายไป ซึ่งนั่นก็ทำให้นักข่าวรู้สึกผิดหวัง เขานึกว่าชายคนนี้จะแค่หน้าเหมือนฮิตเลอร์ แต่ไม่ใช่ ยังมีความเกลียดชังพวกนั้นเหมือนกันด้วย รายการทีวีได้เริ่มถ่ายทำ พวกเขาจะถ่ายทำทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามคำบอกของฮิตเลอร์ เขามาที่นี่ได้ยังไง และมันเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็บอกว่าเขาจำไม่ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอออกมาด้านนอก ฮิตเลอร์ก็ถูกลักพาตัวไป มีคนบ้าสงครามบางส่วนเชื่อว่าเขาคือฮิตเลอร์จริงๆ และพวกเขาอยากจะก่อสงครามขึ้นมาอีกครั้ง นักข่าวได้เปิดดูวิดีโอที่เขาถ่ายติดฮิตเลอร์ในตอนแรก เขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ที่นั่น มันคือฐานบัญชาการเก่าของฮิตเลอร์จริงๆ นักข่าวจึงรีบไปหาฮิตเลอร์และจ่อปืนใส่เขา แต่ฮิตเลอร์ก็บอกว่าเขาไม่เคยบอกว่าเขาเป็นคนอื่น หรือว่าคนหน้าเหมือน นักข่าวบอกว่าเขามันปั่นสมองคนและทำให้เกิดสงคราม แต่ฮิตเลอร์ก็บอกว่าในปี หนึ่งเก้าสามสาม คนเยอรมันนี่แหละที่เป็นคนเลือกเขาขึ้นมา และเห็นด้วยกับไอเดียการก่อสงครามของเขา นักข่าวโกรธมาก และยิงฮิตเลอร์จนตกตึกไป แต่ว่าจู่ๆทุกอย่างก็กลายเป็นฉากเขียว กลายเป็นว่านี่เป็นแค่การถ่ายหนัง มีนักแสดงคนอื่นมาเล่นบทนักข่าวแทน ฮิตเลอร์โด่งดังและมีชื่อเสียงไปทั่ว ผู้คนมากมายชื่นชอบในตัวเขา แต่ว่านักข่าวตอนที่เขาไปหาผู้บริหารและบอกว่าฮิตเลอร์เป็นตัวจริง เขากลับถูกหาว่าบ้า และถูกจับไปขังในโรงพยาบาลจิตเวช และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ